สวัสดีครับผมชาญยุทธ Channel ครับผมมื้อนี้มากินครับผมก้อยครับผม ก้อยขมๆอ่ำลำครับผมผักก็จะมีครับผมมีสลัดกรอบครับผมมีพริกลูกโดดครับผม หอมแดงครับกระเทียมครับผมอันนี้เป็นผักแพรวครับผม แก้มหอมๆอยู่หน่อยครับผม นี่ก็เป็นสลัดกรอบครับผม มาครับผมแซ่บๆนำกันเลยครับผม ก้อยขมๆครับ ก้อยขมๆข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม แซ่บๆนำกันเลยครับผม แซ่บครับผม ก้อยยำได้แซ่บยำนั้นครับ อำลำอำลำครับผม หอมดีครับผมผักแพรวครับ ขมอำลำดีครับผม ผักแพรวก็หอมดีครับผม หอมเย็นๆดีครับ ผมน้ำๆดีครับผม ใส่ผักแพรวนะครับผมหอมดีครับ ข้าวเหนียวติดมือครับผม เหนียวสมชื่อเลยครับ ขมอำลำดีครับผม ก้อยยามใดก็แซ่บยามนั้นครับ แถวนี้ก็หอมดีครับผม หอมนิดๆนะครับ ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆครับผม เข้ากันดีครับ แซ่บหลายครับผม ก้อยขมๆครับผมอำลำดีครับ ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม แซ่บหลายครับผมก้อย ขมอำลำดีครับได้สลัดกรอบนะครับผมแซ่บครับ หอมผักแพรวดีครับผม พริกลูกโดดกับเผ็ดดีครับ ครับผม จังไดก็เป็นกำลังใจนั้นไว้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ